อ้าววันนี้มาชมกันนะครับ วันนี้เราจะทำสีแต้มหนังเฉพาะจุดนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีกาพ่นสีต้องการความสะดวกรวดเร็วนะครับ พอได้สีมาปุ๊บเราทำการเขย่านะครับ แล้วก็หาชิ้นงานนะครับทำความสะอาดชิ้นงานนิดนึงนะครับ ชิ้นงานที่มันเช็ดแว็กเช็ดอะไรมาเยอะนะครับ เราก็หาน้ำแฟบนะครับ ไปล้างทำความสะอาด แล้วก็หาน้ำยาเช็ดคราบหรือแอลกอฮอล์ก็ได้ครับ เช็ดหนังให้สะอาดไม่ให้มันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จุ่มสีนะครับ แต้มลงไปตรงที่บริเวณที่เราต้องการเลยนะครับ จุ่มแล้วก็แต้มแค่ 4-5 ครั้งก็พอนะครับ อย่าถูเยอะนะครับแล้วเกลี่ยสีให้มันเสมอโปะโปะโปะลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็สีนะครับ ไปผึ่งลมสัก 2-3 นาทีนะครับเหลือไปตากแดดอีกสัก 2-3 นาที เราก็จะได้สีที่แห้งสนิทเนียนเรียบนะครับ เป็นสีพ่นหนังสูตรโซเวนนะครับ ที่ใช้งานง่ายมากๆเลย สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ตอนนี้เรามีสีขาว สีดำ สีครีมประจำการอยู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ